พับกบพบกับ Valor Pass Season 26 มาพร้อมสกินใหม่คู่หูนักโจรกรรม Hack Beater Raz Hack Sprayer Capheny และของรางวัลสุดพิเศษมากมาย ปลดล็อกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นเพียง 299 คูปอง รับทันที Empyrean Champion Princess Sephira พิเศษ ปลดล็อกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง 549 คูปอง รับ 20 เลเวล พร้อมปลดล็อกสกิน Empyrean Champion Princess Sephira และ Hack Beater Raz รวมถึงของรางวัลอื่น ๆ ทันที และเมื่อผู้เล่นเพิ่มเลเวลของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์จนถึงระดับที่กำหนด จะปลดล็อกรางวัลสุดพิเศษดังนี้ Empyrean Champion Princess Sephira Hack Beater Raz เลือกรับสกินระดับ Heroic เลือกรับฮีโร่ เลือกรับสกินระดับ Legend Hack Sprayer Capheny รูปโปรไฟล์ Limited ท่าเต้นสุดเท่ เอฟเฟกต์พิเศษต่างๆ ภายในเกม และอีโมจิถาวรสุดพิเศษ เพิ่มของรางวัลเมื่อเลเวลถึงระดับที่กำหนดภายใน 7 วันแรก รับกรอบโปรไฟล์ Cyber Hacker และเอฟเฟกต์สังหารคูปอง รวมของรางวัลทั้งหมดมูลค่ากว่า 10,000 คูปอง พิเศษซีซั่นนี้ของรางวัลมากมาย ขยายเวลาถึง 2 เดือน ได้ครบแน่นอน เวลาเหลือๆอย่ารอช้าเข้าเกมไปซื้อเลย